สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิอ่อมไก่ให้เพิ่นกินพี่น้อง อ่อมไก่มื้อเนี่ย อ่อมไก่ เพิ่นว่า บ่ให้ใส่เผ็ดว่าซั่นว่า ตามใจเพิ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่กินเผ็ด ตำพริก ข่าตะไคร้ กระเทียมใส่กันก่อนพี่น้อง ตำเครื่องแกงกัน มาเด้อมากินอ่อมไก่นำกันเด้อมัน บ่ตำแหลกดอกพี่น้อง ตำพอมันหอมนี่ล่ะ แล้วแล้ว บัดนี้ก็สิเอาใส่หม้อบัดนี้ นี่ ตึ้งหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย หนึ่งเขาอ่อมไก่ อันหนึ่งก็ต้มไก่ ต้มโตต้มพวงไข่ ขัวไก่กันพี่น้อง ขัวไก่มันสุกๆกัน อ่อมไก่นะพี่น้องอ่อมไก่ บ่เป็นไก่บ้านดอกไก่อันนี้ล่ะไก่ตลาดนี่ล่ะ ถ้าบ้านเฮาบ่มีไก่บ้านดอกเมืองนอกพี่น้อง เอาพริกใส่น้ำเพิ่นบ่กินเผ็ด เพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวกับน้ำ สู่เพิ่นกินตัว แต่ละมื้อแต่ละเว้น อ่อมไก่นะพี่น้องมื้อนี้ นี่ปรุงบัดนี้พี่น้อง ใส่รสดีจักหน่อย ใส่รสดี ใส่น้ำปลาร้า อืมใส่หลายเลยตัวพี่น้องน้ำปลาร้ามีแต่ผงชูรส จะได้ใส่ผงชูรสอีกอยู่ ใส่น้ำปลา ชูรสใส่ทำนี่พอ ผู้ใดมักหวานใส่หวานผู้ใดมักนัวใส่นัว แต่ละคนกินบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขาวๆแข็งแรงอยู่พี่น้องเพิ่นบ่กินเผ็ด ไอ้จอยก็เลยเฮ็ดเผ็ดบ่เฮ็ดเผ็ดให้เพิ่น ผักก็มี ต้นหอม ผักกาด ผักหมพะนะพี่น้องเพิ่นว่าผักหมหลายเพิ่นเลยให้ยายจอยผักหมมาใส่เอาลองเบิ่งว่าจะแบบใด ลองดูลองดูเนาะค่ะเนาะ อืม กับผักอีตู ใบมะระ บักมะระงามคัก เดือดแล้วพี่น้องบัดนี้ อืม เดี๋ยวหอมเอาผักใส่ก่อนบัดนี้ มักจั่งไหนเพิ่นเฮ็ดกินโลด ใส่ผักให้เพิ่นหลายๆ นายนาย
Huh?
เปปเปอร์มินต์เออเพิ่นจะ มาเฮ็ดเท
Yeah, put away.
บัดนี้เอาผักใส่ใส่พี่น้อง เอาใบมะระใส่ ว่าหันผักเต็มหม้อยายจ้อยว่ามันสิเต็มหม้อมีแต่ผักปะนะ ผักผันหน่อยก็ปะนะ เอาใบแมงลักกับอัน ใบมะระใส่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง อ่อมไก่ ให้เพิ่นกินมื้อนี้ อ่อมไก่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นขาวแอแตงสิยายจ้อยเพิ่นกินบ่เผ็ดพี่น้องแต่ว่ายายจ้อยเอาพริกหน่วยใส่อยู่ อันเด้อมากินอ่อมไก่นำกันเด้อ ขี้เผ็ดอ่อมไก่ เต้าตุเทียเฮ็ดกับข้าวอยู่บ่ได้ถ่ายพี่น้องยากสารวน มื้อนี้ พากันเมื่อยมิดไผมิดมันอะไรบ่บ่ลงมาไก่เลย ท่านลงมาข้างล่างเลย ถ้าสุมืออุ่นอัวอยู่ในครัวนี่ล่ะ บัดนี้คือสิเมื่อยไผเมื่อยมันยายจ้อยคิดว่า ซิมมึงเกินพี่น้องจ้า อืม ไข่อยู่แต่ว่าพิตาบ่เผ็ด แซ่บแล้ว เนี่ยจ้าอ่อมไก่พี่น้องถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งดำให้ยายจ้อยนำเด้อพี่น้องเด้อ จากช่องอีสานฝรั่งนำเสนอค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ